สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสีนะฮะคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่าดารานพรัตน์นะฮะซึ่งดารานพรัตน์ต้นนี้นะผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าอาริรัตน์แป้นจันทร์ อันนี้คือ Facebook ของคุณอาริรัตน์แป้นจันทร์นะครับ ต่อไปไปดูต้นแม่นะฮะต้นนี้สวยมากเลยนะครับดารานพรัตน์ทนกระแสไม่ไหวครับก็เลยต้องสั่งมาปลูกสักต้นเนาะ <laughs> ต่อไปแล้วก็มาดูกล่องพัสดุเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่นะยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แกะกันเลย เดี๋ยวก็ขอ เอาตรงนี้ออกก่อนเนาะ ว้าว สวยนะครับถือว่าสวยอยู่ เดี๋ยวก็เอาน้องไปพักฟื้นเดี๋ยวน้องก็ฟื้นตัวก็สวยนะครับ เนี่ยฮะ ดารานพรัตน์นะครับ เดี๋ยวขอให้เปรียบเทียบตอนที่ผมได้ไปเห็นภาพใน Facebook นะครับว่าเป็นยังไงเอาไปเปรียบเทียบกันเลย จำไม่ได้แล้วว่าน้องอยู่แนวไหนนะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ